เขาเขา แสดงว่าต้องมีน้ำ เนาะ เพราะว่าเห็นอันพ่อใหญ่โอแล้วอันเป็นคนอุ้ยมันก็เขียวอยู่แท้
เหมือนมันเขียวอยู่แม่ เขาผู้ใด
ซิแม่น ของนาดา เพราะว่าเห็นพ่อใหญ่โอแล้วเขาไปหานิดหน่อย ได้หลายอยู่เด้น่ะเนาะ เป็นเม็ดดีอยู่ งามงาม ข้าวงามงามงามข้าวหลายหมานหมานหมาน อันนี้ก็สิเป็นการตากข้าว ตากข้าวอยู่หน้าบ้าน เป็นการตากข้าวนะคะ ตากข้าวตากข้าว ชาวร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดเกี่ยวข้าวแล้วเด้อพี่น้อง ร้อยเอ็ดเกี่ยวข้าวแล้วกำลังสิตากข้าว ตากข้าวตากข้าว นี่ข้าวงาม ว่าสิได้มาเป็นเม็ดข้าวเนาะพี่น้องเนาะ
เบิ่งยากอยู่หันว่าเจ้าของเขาคือบ่แช่เขานะ
อันนี้ล่ะเจ้าของเขาอ่ะ